สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ โดยหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดได้เล็งเห็น สภาพเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้อ่อนไหวอ่อนตัวมาก เนื่องจากสถานการณ์โควิด จึงได้คิด ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วทำให้บ้านเมืองของเรา คึกคัก มีชีวิตชีวาขึ้น ประกอบกับผู้ประกอบการร้านอาหารภัตตาคารนะครับ ได้รับความลำบาก suffer มาสองปีกว่านะครับเนื่องจากเปิดธุรกิจไม่ได้ หอการค้าซึ่งมี นโยบายในการส่งเสริมการค้าพัฒนาเศรษฐกิจนะครับสร้างคุณค่าชีวิต หอการค้าร้อยเอ็ดจึงได้ดำริจัดงาน สำหรับชาวผู้ประกอบการร้านอาหารและภัตตาคารนะในชื่องานว่า เทศกาลอาหารอร่อยปลอดภัยนะครับ ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นที่ ตลาดถนนคนเดิน ข้างๆไฮเปอร์มาร์ท ระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบสองธันวานะครับ เจ็ดถึงสิบสองธันวา ปีหกสี่นี้ งานจะเริ่มเปิดตลาดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ในงานก็จะประดับประดาด้วยไฟที่สว่างไสว ไม่ให้มันมืดครึ้มมืดเหมือนกับในอดีต เราต้องการเปิดเมืองเปิดประเทศสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลนะครับ ในงานนี้นอกจากเราจะ เปิดร้านอาหารอร่อยปลอดภัยแล้วเราจะต้องปลอดภัยด้วยมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ไปด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็นต้นแบบให้สำหรับ ร้านอาหารซึ่ง ประกอบอยู่ทั่วไปได้เห็นว่าในภาวะที่เราต้องจัดคนรวมกันในหมู่มากเนี่ยเราต้องระวังตัวอะไรบ้างนะครับซึ่งมาตรการเหล่านี้เราได้นำเสนอนะครับให้กับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดร้อยเอ็ดได้ทราบ และได้อนุมัติได้รับการอนุมัติจากท่านคณะกรรมการสบคนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในงานนี้เราจะมีร้านอาหารอยู่ทั้งหมด นะครับในโซนของ วี ไอ พี เนี่ย หนึ่งร้อยสิบ บูธนะครับ ก็จะเป็นกระโจมสีขาวเป็นเต็นท์สีขาวนะครับ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของพื้นที่ว่างเปล่า ซึ่งเป็น ผู้ค้าเดิมของตลาดคนเดินอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ห้าสิบล็อกนะครับ ก็จะมีฟู้ดทรัคอีกสิบคันนะฮะ ซึ่งแต่ละจุดนี้ก็จะมีราคาแตกต่างกันไป เนื่องจากว่าเราต้อง ทุ่มทุนมากในการทำ บรรยากาศจะเหมือนกับ งานฤดูหนาวนะครับ เอ่อมีดนตรีโฟกซองสองเวทีนะครับ มีการประดับประดา ที่ตระการตาเท่าที่ผมได้ฟังพวกน้องๆ วาย อี ซี เขาเป็นผู้ดำเนินการเนี่ยได้เล่าให้ฟังนะครับ และก็จะมีกิจกรรมการแสดงต่างๆในงานนี้ก็ได้เชิญผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทั้งจากทางหอการค้าสี่จังหวัด ร้อยแก่นสารสินเนี่ยมาร่วมพิธี นะครับโดยอีกวันหนึ่งเนี่ยจะเป็นวันของราชการของท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ท่านปกครองท่านผู้ว่าท่านปกครองสาธารณสุขต่างๆเนี่ยนะครับก็จะได้เชิญมา เราจะทำเป็นต้นแบบนะครับซึ่งคาดการณ์ว่า ประชาชนจะเข้ามาเราจะทยอยให้เข้ามาไม่เกินห้าร้อยคนก่อนนะครับในภาวะอย่างนี้ ก็ถ้าหากว่าเต็มแล้วก็หยุดก่อนรอก่อนนะครับเหมือนร้านอาหารทั่วไปนะฮะพอมีคนออกก็ค่อยเติมคนไปนะครับ ซึ่ง ในงานนี้เท่าที่ทราบเนี่ยมีผู้จองมา เฉพาะล็อกที่เป็นล็อกเปล่านะครับที่วันละร้อยนะแต่เราเราจัดหกวันนะครับ ถ้าก็โอนเงินมาแล้วหกร้อยก็ใกล้เต็มแล้วฮะ ส่วนล็อก วี ไอ พี นั้นก็บัดนี้ก็มีมาทั้งหมดขณะนี้ ประมาณสิบล็อกนะครับทั้งที่จริงๆยังไม่ได้ออกอากาศแจ้งข่าวเป็นทางการเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันมีสองอย่างครับที่เราอยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ได้มา รับประทานอาหารที่อร่อย ปลอดภัยจะมีสินค้ามีอาหารแปลกๆนะครับนอกจากอาหารพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองแล้วก็ยังจะมีอาหารเหลา เราจะมีครัว ของ โรงแรมใหญ่ๆนะครับมาร่วมออกบูธนะครับ ก็เรียกว่าอาหารโรงแรมในราคาดินๆนะฮะในราคาดินๆก็คือราคาที่ไม่แพงนัก แล้วก็จะมี แม่ค้า ที่จะต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้างานนะครับแล้วก็จะต้องแสดงผลการฉีดวัคซีนอย่างต่ำสองเข็มขึ้นมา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 ร่วมนะฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าห่วงอะไรนะครับให้ปลอดให้ให้ให้สบายใจได้ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ ประชาชนผู้มาบริโภคเนี่ย จะต้องปฏิบัติตัวนะ ดี เอ็ม เอช ที เอ ที ที เอ นะครับ ให้ให้ให้ด้วยนะครับ เพราะว่า นอกจากท่านจะปลอดภัยแล้ว คนอื่นที่ท่านมาอยู่ใกล้ท่านก็จะต้องปลอดภัยด้วย ส่วนสำหรับผู้ค้านะครับ ขอเชิญเลยนะครับบูธมันมีน้อย เราจัดแค่ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ จุดเท่านั้นเองนะฮะ ก็ได้โปรดตัดสินใจนะครับ ว่างานนี้ ผมการันตีว่าผู้ค้า ไม่ขาดทุนแน่นะครับ เราได้จัดอย่างเข้มข้นแล้วก็คัดกรองต่างๆ จึงเชิญชวนครับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายมาพบกันที่ตลาดที่ครึกครื้นนะครับ ผมเชื่อว่าเสียงเพลงที่เราไม่ได้ยินมาโฟกซองที่เราแม้แต่ไม่ได้ยินมานาน ถ้าได้มายินที่นี่ เชื่อว่าจะมีความสุขมากนะครับ ในหน้าหนาวโอกาสที่มันบรรยากาศดีๆเช่นนี้ ก็มาทานอาหารที่ดีๆกัน นะครับ ได้สุขภาพกลับไป สุขใจทั้งผู้ขายและผู้มาซื้อนะครับ ทั้งหอการค้าขอเอ่อเชิญชวนทุกท่านนะครับ ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว และในปีใหม่ที่จะถึงอันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในจังหวัดของร้อยเอ็ดของเรานะครับ ได้โปรดอำนวยอวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ สู้ต่อไปครับ เศรษฐกิจจะไปกับประเทศของเราพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ